เด้อ
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะ
ไปดมเด้อ
ไปน้ำเด้อ ไปใส่จ้า
ไปรำเด้อ
ไปกับป้าบ่
ไปกับป่า
ไปหาลุงจ๋าบ่
ไปหาลูกจ๋า
ลุงจ๋าอยู่ใส
ลูกจ๋าอยู่บ้าน
อยู่บ้านไผ
บ้านป้าแจ๋ว
อยู่บ้านป้าเจ้าบ่ลูก
ป้าแจ๋ว
คิดฮอดลุงจ๋าบ่
ป้าแจ๋วดื้อดื้อ
อยู่บ้านนาริตะนะคะ นาริตะ ขึ้นรถค่ะ ไปขึ้นรถค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าสตาร์ทเครื่องรอแล้วค่ะ
ค่ะ
บอกแม่จ๋าก่อน
ไปแล้วค่ะ
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ไปกับป้าก่อนเด้อจ้า
แม่จ๋า
บอกแม่ละบอกดิล่ะไปกับป้าก่อนเด้อจ้า
จ้า
ไปกับป้าก่อนเด้อจ้า สิไปหาไผจ้า
หาป้าหาป้า
หาป้าบ่คิดฮอดป้าอยู่บ่
คือป้าป้า
คิดฮอดป้าหลายบ่
คิดถึงป้า
คิดถึงป้าเหรอ
แม่เฒ่า
เอาแม่เฒ่าว่าสั่น แม่เฒ่าแล้วเด้อล่าสุด ล่าสุดแม่เฒ่าแล้ว สิไปกับป้าบ่
แม่เฒ่า
ก็เลยว่าแม่เฒ่ากันบ่
แม่เฒ่า
เออแม่เฒ่า ตาลเฒ่าอยู่บ่ตาลตาลเฒ่าบ่
ตามเฒ่า
ตาลกับเฒ่าคือกัน ยายเด้ ยายแอนเฒ่าอยู่บ่
เอ็นเฒ่า
อ๋อยายแอนกับเฒ่าคือกันโอ้ยมีแต่ผู้เฒ่าเอ๊เด้เอ๊เฒ่าอยู่บ่
เอ็นเฒ่า
เอ๊เฒ่าพ่อเด้
พ่อเฒ่า
พ่อกะเฒ่า ป้าเด้
ป้าเฒ่า
บ่ได้เฒ่า มันหลงสนวะมันหลงสนวะ
เอ็นเฒ่า
เอ๊กับเฒ่าคือกัน
เฒ่า
โอ้เอ๊เฒ่า นี่ตาหมุกป่าห่อน แอร์ตายบ่ ตั้งว่าเปิดบ่
หมดแล้ว
เปิดแล้วว่าสั่นนี่ตาเปิดแอร์อยู่บ่เนี่ย
หมดแอร์แล้ว
ป้าคือห่อนแท้
มักที่ผ่อน
มันคือห่อน ห่อนอีหลี ห่อนแห้งนี่ตาเปิดแอร์ให้ป้าหรือยัง
จ้าเด็กกับป้า
ไปกับป้าบ่ลูก
ไปกับป้า
ไปกับป้า ไปบอกแม่จ๋าที่ล่ะ ไปบอกแม่จ๋าก่อนเอาลูกจะโทรไปไหน ปริตาปะ ไปบอกแม่จ๋าเร็วๆเร็วๆ ป้าไปได้บ้านเด ไปกันเด้อ ไปกัน
ลาลาลา
ร้องเพลงให้ป้าฟังหน่อย
ลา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 
เย็นนี้บ่
หนูนะหนูนะหนูนะ
พี่ตาเย็นนี้บ่ เป้าอย่างบ่
ไป
เป้าอย่างบ่ลูก
จะไปอาบน้ำคะ
ใครจะไปกับป้ายกมือขึ้นก่อน
ว้าว
ไปกับป้าไหม
ไปกับ
เอา
ใคร
มาหันเนี้ยสิไปกับ นานไปกับป้าวาซาน
แม่ยังแม่ไปไหม
ไปบอกแม่จ๋าเลยเร็ว
ป้าไม่
ไปบอกแม่จ๋าก่อนเร็ว
ออกไปอาบน้ำ
เอียงก็
ป้าเถา
คือว่าป้าเถา
ป้าเถานุ่มนุ่มนุ่ม
ป้าเถาร้ายอยู่อ่ะ
นุ่มนุ่ม
นมไผ่
อันนี้นุ่มปลา นี่นุ่มนี่ตา
พี่ตาจะไปหาลุงจ๋าไหม
ไปหาลูกปลา Let's go Let's go
Let's go ไปกันเลย ไปหาลุงเลย Let's go
ไป ไป ไป
ไปเลยพ่อเอาน้ำไปแล้วไปเลยอาบน้ำเลยเร็วๆเร็วๆไปเลย ไปอาบน้ำเร็วๆป้ารอ ป้ารอนานแล้วเร็วๆแม่จ๋าไปไหน แม่จ๋าไปไหนนะ
ไม่อยากไป
เอาป้ารออยู่ป้ายังไม่ได้ไป ไปเลย ไปอาบน้ำเลยค่ะ ไปเร็วๆเร็วไปอาบน้ำไปเร็ว ไปเรียน ป้าพ่อเดี๋ยวไป
ไปดูกระมังใครกระมังใคร